Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดในวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย อยากให้คนเกิดในวันพฤหัสบดีทุกๆท่านนะคะ ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสทุกๆท่าน หลายๆท่านอาจจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของความรักเยอะนิดนึงนะคะ อาจจะต้องเจอกับรักที่ไม่ได้ดังใจ หรือว่ามีแฟนช้านะคะ หลายๆท่านเนี่ยได้เจอกับความรักที่ไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยสมหวัง รักกับคนที่เราไม่ได้รัก หรือว่าเจอกับคนที่ตรงสเปคถูกใจแต่ก็ยังไม่ใช่ ก็มีอุปสรรคมากมายเกี่ยวกับในเรื่องของความรัก แต่ในทิศทางที่ดีก็คือรักใครแล้วรักจริง รักแล้วรักนาน แล้วก็มีในเรื่องของอนาคตในความสัมพันธ์มากๆเลยนะคะอ่ะมาดูกันหน่อยในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ย คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีทุกๆท่าน ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เก้าไม้เท้ามาเลยนะ ราชินีดาบ สิบดาบ แล้วก็เจ็ดไม้เท้าบ่งบอกว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่าจะเจอกับปัญหาซ้ำๆ ปัญหาเดิมๆ ปัญหาที่เราเองก็รู้สึกว่าเหนื่อยกับการที่จะแก้ไข จนเรารู้สึกท้อแท้กับการที่จะจัดการ แต่ในเวลานี้นะคะ กรกฎาคมนี้เนี่ย คุณรู้สึกตึงเครียดกับมันมากขึ้น ก็คือปล่อยวางมันมากขึ้น ยอมรับดูเหตุผลดูปัจจัยสภาพแวดล้อมสภาวะต่างๆ ตัวคุณเองนะคะ ด้วยความเป็นควีนควีนดาบนะคะ บ่งบอกถึงการที่คุณเนี่ยมีความหนักแน่นมากขึ้นกับการแก้ไขปัญหา สิ่งใดที่เกิดขึ้นที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถย้อนกลับไปแล้ว กลับไปแก้ไขปัญหามันได้ ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ ยอมรับกับมันอยู่กับมัน แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ มองในเรื่องของสัจธรรมมากขึ้น มองในเรื่องของความเป็นจริงมากขึ้น อะไรที่เราจะต้องเหนื่อยกับการยอม หรือกับการพ่ายแพ้ แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้รับความยุติธรรม คุณจะต้องเป็นฝ่ายให้อยู่ฝ่ายเดียว ถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่พยายามทำอะไรเลยก็ตาม นะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่แรงดึงดูดในความเหนื่อย ในอุปสรรคที่คุณต่อสู้มาเนิ่นนานเนี่ย จะถึงจุดจบแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าความอดทนมันมีความน้อยลงเต็มทีนะคะ เริ่มเย็นชากับความรักมากขึ้น เริ่มเย็นชากับความอดทนมากขึ้น แล้วก็เริ่มหันกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น ณ วันนี้เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณจะต้องได้เคลียร์ ต้องได้จัดการ ต้องเพิ่มสภาพคล่องทางความรู้สึกของตัวเองมากกว่าเดิมแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะจมปักอยู่กับรักครั้งเก่ามานานมากๆ ไม่สามารถเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่ได้นะคะ ยังมีไปแอบส่องรักครั้งเก่าหรือยังติดตามความเคลื่อนไหวกับคนเก่าๆอยู่ หรือแอบชอบคนที่เขาไม่ได้ชอบเรา แอบชอบความสัมพันธ์ที่มันมีความเป็นไปได้ยาก หรือไปรักคนที่เขามีเจ้าของเนี่ยนะคะ หรือคนที่มีเจ้าของมาหลงรักคุณใดๆก็ตามที่มีสภาวะของคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้ช่วงนี้เนี่ย The Emperor มันบ่งบอกถึงเป็นบททดสอบที่คุณอยากจะหยุดชะงัก อยากจะพยายามจัดการให้ทุกอย่างมันมีความลงตัว ให้มันมีทางออก ให้มันเป็นปัญหาที่เรารู้สึกว่าหลังจากนี้ไปเราจะไม่ เราจะไม่ย่อท้อ เราจะจริงจังกับมันมากขึ้น เราจะจัดการทุกอย่างให้มันมีความลงตัวมากขึ้นนะคะ ตอน ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า คนที่เกิดในวันพฤหัสหลายๆท่านนี่แอบเหนื่อยมามากๆเลยเนี่ย นะคะ เหนื่อยตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากจะเพ้อฝันหรือไม่อยากจะคาดหวัง ไม่อยากจะหลอกตัวเอง ตอนนี้ขอควบคุมสถานการณ์ตัวเอง จากเป็นคนที่รับมาโดยตลอด เป็นคนที่พยายามตามมาโดยตลอด หรือพยายามปรับตัวมาโดยตลอด หลังจากนี้ไปนะคะ กรกฎาคมนี้มันเกิดความหนักแน่นเกิดขึ้นนะ คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ยจะมีความหนักแน่นมากขึ้น จะเป็นผู้นำมากขึ้น จะเป็นคนจัดการกับปัญหาต่างๆมากขึ้น แล้วก็ข้อดีข้อเสียต่างๆที่เราเนี่ยยังมีความกล้าๆกลัวๆเนาะ ก้าวไม้เท้ามันบ่งบอกถึงคุณเองอาจจะยังมีความไม่กล้า ยังมีความกลัว กล้าๆกลัวๆไม่มั่นใจกับตัวเองสักเท่าไหร่ ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณมีแรงฮึกเหิม มีความมั่นใจในตัวเองอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้น คุณพร้อมที่จะยอมรับมัน แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหา พร้อมที่จะจัดการ และสะสางปัญหา โดยที่ไม่กลัวกับสิ่งที่จะต้องเป็นคำตอบ ไม่ว่าคำตอบนั้นจะเป็นคำตอบที่ดีหรือไม่อย่างไรก็ตาม หลายๆคนมีปัญหากับรักครั้งเก่ายังไม่จบสิ้นเลยนะคะ หกดาบบ่งบอกถึงความสัมพันธ์เก่าๆ หรือความสัมพันธ์ที่มันคาราคาซังเนี่ย ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จบสิ้นยังมีความ ไม่คลี่คลาย แล้วก็ตัวคุณเองเริ่มรู้สึกไม่ชัดเจนกับความคิดของตัวเขาแล้ว เริ่มรู้สึกเหนื่อยนะคะ มันก็ทำให้คุณเองลังเลกับการต้องมาตัดสินใจอะไรที่มันยังเป็นความคาราคาซัง มีความไม่มั่นใจว่าตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะประคับประคองอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า หรือจัดการปัญหานี้อยู่ฝ่ายเดียวไหม ต้องบอกเลยนะว่าใครตกอยู่กับความสัมพันธ์รักสามเศร้าเนี่ยในช่วง กรกฎาคมนี้นะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับคุณแล้วนะคะ เขาคนนั้นนะ คนที่คุณกำลังดิวด้วยหรือว่าคุยด้วยอยู่เนี่ย อุปสรรคที่จะนำเข้ามาคือ เขาไม่พร้อมที่จะจัดการอะไรทั้งนั้นเลย นะคะ ไม่พร้อมที่จะจัดการอะไรทั้งนั้น อาจจะมีการมาปรับความเข้าใจกันกับคุณ พยายามที่จะอธิบายเหตุผลของเขาให้กับคุณได้เข้าใจ หรือมันเป็นเหมือนการเอาชนะกันและกันเกิดขึ้นนะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันเนาะ ความรักนี้ยังมีความนิ่งๆอยู่นะ ยังไม่มีทางออกของปัญหาที่มันจะไปในทิศทางที่บวก แต่หายมองว่าถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยเนี่ย แต่ด้วยความเป็นราชินีดาบอะค่ะ ชาววันพฤหัสทุกๆท่านสามารถเอาชนะได้ สามารถจัดการได้นะคะ สามารถผ่านพ้นกับปัญหานี้ไปได้อย่างแน่นอน สองดาบบ่งบอกถึงไม่ว่าอะไรจะมาขัดขวางคุณ ไม่ว่าอะไรจะมาทำให้คุณรู้สึกเฉ ก็คือเขวเนาะ แบบปัญหามีความลังเล แต่คุณก็สามารถที่จะเอาชนะกับสิ่งสิ่งนั้นได้ หลายๆท่านเหนื่อยแล้วนะ รู้สึกอยากพักกายพักใจแหละ อยากพักฟื้นตัวเองแหละ สี่ดาบบ่งบอกถึงรู้สึกเหนื่อย อยากดูแลตัวเองมากขึ้น อยากพักกายพักใจ อยากถอยออกจากปัญหา อยากจะหนีปัญหาออกไปไกลๆ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เราไม่อยากที่จะไปวุ่นวายกับปัญหาความรักแล้วนะคะ แอบรักแอบชอบแอบรู้สึกดีกับใคร หรือว่าโสดมานานๆเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกโอเคแหละ โสดก็อยู่ได้ อยู่แบบนี้ดีกว่า ไม่อยากที่จะเลือกใครเข้ามาแล้วนะคะ รู้สึกเหนื่อยจังเลยกับการที่จะเปิดใจ เจอคนที่ไม่ถูกใจ หรือว่าเจอคนที่ไม่ตรงสเปค มันทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่า เออ เราก็มีความหวงแหนตัวเองมากขึ้นนะ เริ่มระแวงกับความมั่นคงของตัวเองอยู่ในขณะเดียวกันเหมือนกัน ไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่แล้วแหละ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ใครที่มีลูกมีเต้ามีครอบครัว ตอนนี้ก็อยากจะให้ความสำคัญกับคนที่เคยดูแลเราในวันที่เราทุกข์นะคะ คนที่เคยใส่ใจเรา ใครที่เคยอยู่ข้างๆเรา เพื่อนฝูงครอบครัวหรือใดๆก็ตาม ที่อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้กับเราโดยตลอดมาเนี่ย ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ย คุณจะไปโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นและนะคะ จะปล่อยวางมากขึ้น จะปลงมากขึ้น มันเป็นจุดเปลี่ยนแล้วอะค่ะ มันเป็นจุดเปลี่ยนแล้วนะ The Tower บ่งบอกว่าเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนไปในทางที่ถ้าไม่ดีสุด ก็จะเปลี่ยนไปในทางที่อาจจะมีเหตุที่จะต้องเสียใจ แยกย้าย เลิกลา ตัดขาด ผิดหวัง แต่ก็สามารถรับมือได้ มี ความสามารถในการจัดการปัญหา ใครที่นัดกันเอาไว้คุยกันมาสักพักเนี่ย เราเริ่มรู้สึกว่าเขามีความห่างหายจากเราไป ไม่มีการพยายามตอบรับตอบกลับคุณมา มีการเว้นระยะ มีการนัดกัน แต่มันอาจจะมีเหตุนะคะ The Tower บ่งบอกถึงการผิดนัด บ่งบอกถึงอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน แล้วมันมีความผิดหวังกับสิ่งที่ทุ่มเท ใครที่เราเคยรู้สึกดี พยายามมาโดยตลอด แต่ปัญหาติดติดขัดขัดมามาไปไปมามาหายหายไม่มีความสม่ำเสมอ ทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเพียงแค่ ที่พักใจสำหรับเขาเป็นตัวเลือกสำหรับเขาเนี่ย ในช่วงกรกฎาคมนี้ถ้าคุณได้นัดเจอกับใคร หรือว่ามีแพลนที่จะไปเจอกันกับใครเนี่ย มันอาจที่จะมีเหตุที่เป็นการยกเลิกนัดกันแบบกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ มีเหตุที่เราอาจจะไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัวคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีทุกๆท่านเนี่ย ไม่สมหวังกับความรัก ไม่สมหวังกับการรอคอย รู้สึกสุขุมมากขึ้นและ ไม่ยึดติดและ ปล่อยวาง แล้วก็ไม่อยากจะกังวลกับอะไรทั้งนั้น ทั้งนั้นนะคะ จะเริ่มเป็นไปตามสิ่งที่มันวางเอาไว้ตามกฎเกณฑ์นะคะ ก็จะไปตามเวลาของเรา ช่วงนี้อาจจะเห็นว่า คนที่เกิดในวันพฤหัสเนี่ย เริ่มเมินเฉยกับหลายๆอย่างมากขึ้นแล้วนะ แปดถ้วยบ่งบอกถึงเบื่อ เบื่อกับปัญหาที่มันคาราคาซัง เบื่อกับปัญหาที่มันค้างคาที่มันเคลียร์ไม่ได้ ในเมื่อเราจัดการอย่างอื่นไม่ได้ ณ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะหาทางออกในการจัดการปัญหาในตัวคุณเองนะคะ อ่า ก็บ่งบอกได้ชัดว่า โฟกัสตัวเอง ให้โอกาสตัวเองมากขึ้น ไม่คาดหวังกับอะไรที่มันจับต้องไม่ได้แล้ว ให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ ใครจะมาก็เปิดโอกาส ส่วนใครจะไปคุณก็ ไม่ได้เสียใจแล้ว <laughs> ในตอนนี้เนี่ย คือต้องบอกเลยว่า คนที่เกิดในชาววันพฤหัส คุณมีความสุขุมกับความรักมากขึ้น อืม คุณมีความใจเย็นกับความรักมากขึ้น นิ่งกับความรักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ กับสิ่งที่เราเคยเอาเปรียบ โดนเอาเปรียบหรือใดๆก็ตามมาโดยตลอด มันก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะ move on ออกจากความผิดหวัง ออกจากการที่เราต้องเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียว หรือว่าใดๆก็ตามกับความสัมพันธ์ที่มันมีความไม่ชัดเจนเนาะ ก็เอาใจช่วยนะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัส สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชม ในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบชอบในการทำนายยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไฮด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ก็เอาใจช่วยละกันเนาะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ ไลน์ Facebook Instagram เอาไว้ด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ